สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวของเล่นกันนะครับ นี่ก็คือเจ้าปลา fish ไป let's go โอ้ ไหนเรามาวิ่งแข่งกับเจ้าวัวสิ ใครจะเร็วกว่ากัน ไป let's go โอ้ปลาเร็วกว่าเว้ย อ๋อ โอเค อ่ะมาเอาใจเลยเจ้าไดโนเสาร์มาเล่นบ้าง มา โอเค บ๊ายบาย